5 4 3 2อ่ะเป็นไงครับวันนี้ค่ะทำบุญ100 วันของคุณตา
ก็ครบ100วันแล้วนะคะก็จะว่าเร็วก็เร็วจะว่านานก็นานเนาะ
ใช่
ใช่ใช่แล้วก็แป๊บๆก็เดี๋ยวจะเผาแล้วนะคะวันอาทิตย์นี้ก็รู้สึกใจหายเบาๆเหมือนกันเหมือนแบบในช่วง3เดือนที่ผ่านมาเราก็ทำใจแล้วอะไรแล้วแต่พอแบบกลับมาอยู่ในบรรยากาศเดิมอีกก็ไม่ได้ฟีลโศกาเหมือนตอนนั้นแต่ก็คิดถึงอะค่ะก็คิดถึงแก
อย่างตอนนี้กำลังใจมันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหมครับพี่
มันก็ทำใจได้ขึ้นจากตอนนั้นนะคือตอนนั้นมันก็แบบ มันก็ยังช็อกอะคือก็รู้ว่ายังไงแกก็คงจะต้องไปแน่ๆแต่ว่ามันค่อนข้างปุบปับพอสมควรแต่ตอนนี้ก็ดีอะกำลังใจดีขึ้นเยอะแล้วก็มันก็เราก็ยุ่งเรื่องเตรียมงานมากจนมันก็แบบก็ช่วยทำให้เราแบบเศร้าน้อยลงแล้วก็อยากจะทำให้แกดีที่สุดครั้ง
อืม ค่ะ เออ
ค่ะอ่ะอย่างไหวแล้วคะ100
สุดท้าย
วันที่ผ่านมา
ค่ะก็รู้สึกตอนนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะค่ะทำใจได้ตอนแรกก็เหมือนพี่แหวนเลยค่ะมันช็อกมากเพราะว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆกระทันหันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ตอนนี้ถามว่ายังเศร้าอยู่ไหมมันก็เศร้ามันมาเป็นช่วงๆมากกว่าค่ะใช่ตอนแต่ก็ดีขึ้นเยอะค่ะ
อืมอ่ะให้กำลังใจคุณยายยังไงบ้าง
คุณยายจริงๆแล้วทีแรกเนาะตอนนั้นเรากังวลแบบตอนช่วงงานศพอะก็คือทุกคนก็มาหาแกแล้วแกก็แบบหลังจากนี้จะมีใครมาหาไหม
อืม
เนาะตอนนั้นยังแบบเฮ้ยตายแล้วห่วายแบบเป็นห่วงคุณยายกลัวว่าแกจะกลับบ้านแล้วเฉาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเราไปหาคุณยายเรื่อยๆนะเพราะว่าก็ประชุมกันเรื่องงานคุณตาด้วยอะไรด้วยพาคุณยายไปทำบุญเอ่ยอะไรเอ่ยแกกำลังใจดีกว่าที่คิดเยอะซึ่งเราแบบเราสบายใจมากเพราะทีแรกเราห่วงยายมากเลยว่าแบบ
ใช ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะ
ยังแบบเฮ้ยหวายยายจะโอเคหรือเปล่าเพราะเขาอยู่ด้วยกันตลอดอะแต่ว่าคุณยายกำลังใจดีค่ะแล้วก็ตอนไปหาที่บ้านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสชอบให้คนมาเยี่ยมชอบให้คนโทรมาหาอะไรอย่างงี้ก็ส่งอาหารส่งไข่พะโล้พี่เอส่ง
อ่า
เออ
ไปให้กินอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออไอ้จริงกับคำที่บอกว่าจะมีคนมาหาฉันไหมคำนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ตอนนั้นเราก็แบบสะเทือนใจเนาะเราเป็นห่วงแกนึกภาพว่าคนเราอยู่ด้วยกันมาแบบ50กว่าปีอะแล้วอยู่ดีคนนึงหายไปเลยอย่างเงี้ยแล้วต้องไปอยู่บ้านเดิมที่เดิมที่เคยอยู่ด้วยกันมันก็
ใช่ค่ะ อืม
ความรู้สึกอะแต่กลายเป็นถามคุณยายแล้วคุณตามาหาไหมไม่มาเลยแต่อย่ามาดีแล้วกลัวเอ้า
<laughs>
<laughs> แล้วเลยแบบเอ๊ะ
เออ
ดูก็กลายเป็นไม่อยากให้มาซะงั้น
เออจริงๆเราหากิจกรรมอะไรให้แบบว่าคุณยายเขาแบบผ่อนคลายบ้างไหมครับพี่แหวน
เนี่ย จริงๆก็มีคนไปหาเรื่อยๆนะแล้วเราก็พาคุณยายไปทำบุญคุณแม่ก็พาคุณยายไปหาหลวงปู่นู่นหลวงปู่นี่ทำบุญอะไรอย่างงี้แกก็แบบดีค่ะแล้วแกก็ชอบให้คนมาหาชอบให้คนมาคุยอะไรอย่างงี้แต่ตลกที่ไม่อยากให้คุณตามาหาเพราะกลัว
เออ อ่า อืม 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 เออเออ
<laughs> ตลก
แต่ได้ยินมาเมื่อคืนคุณยายบอกว่าเหมือนนอนไม่หลับไม่ยอมนอนแล้วที่นี้อยู่ดีๆทีวีปิดเองคุณ
ใช
โอ้
ยายก็เลยบอกหรือว่าคุณตามาบอกว่าให้นอน
ส
<laughs>
แล้วหนูเออเราก็บอกน่าจะใช่นะ
งสัย
เมื่อคืนนี้ใช่ไหมฮะ
คุณยายเมื่อคืนเลยค่ะ
เออเออ
เออ
ใช่
แล้วคุณยายไงคะกลัวไหม
คุณยายก็น่าจะกลัวแหละค่ะเมื่อกี้เลยมาเล่าให้ฟัง
เออ
ใช่
อย่างเราญาติพี่น้องนี้มีใครแบบคุณตาไปหาบ้างไหม
ของหนูไม่ได้มีมาหาเหมือนในฝันหรือว่าน่ากลัวอะไรยังไงแต่ว่า มันจะมีหลัง ตอนนั้นนะคะหลังงานศพเหมือนหนูถ่ายวิดีโอคลิปที่หนูจะเอาไปลงใน IG ก็คือเป็นคุณตาร้องเพลง ในซาวด์แทร็กให้กับหนังอะค่ะเหมือนคุณแม่เปิดอยากดูหนูก็เลยดูด้วยแล้วก็เลยถ่ายวิดีโอทีนี้แบบ วิดีโอก่อนหน้ารูปก่อนหน้าไม่มีอะไรผิดปกติกับโทรศัพท์เลยแล้วก็ คลิปทุกคลิปถ่ายออกมาก็มีเสียงทีนี้คลิปคุณตาที่ถ่ายไม่มีเสียงหนูก็เลยเอ๊ะทำไมถึงไม่มีเสียงก็เลยเลื่อนไปฟังคลิปก่อนหน้าที่ถ่ายไว้ก่อนก็มีเสียงก็เลยบอกว่าคุณตาหนูขอถ่ายนะหนูแค่
เออ
อืม
อยากเอาไปลง IG เฉยๆก็เลยลองถ่ายใหม่แล้วก็ได้ค่ะใช่
คิดว่าคุณตาแกล้งเราไหมฮะ
คิดว่าแกล้งค่ะคิดว่าคุณตาแบบแกล้ง
แกเวลาจะลงไอจีแกนี่แกต้อง
เออ
approve ก่อนเนาะ
เออ่
ใช่ใช
แล้วอย่างแหวนล่ะคะมี
เออใช่
ใช่
เหมือนหวายเลยค่ะตอนนั้นอะตอนที่เราจะลงรูปไว้อะไรคุณตาวันที่แกเสียเชื่อไหมว่าแหวนลงไอจี3รอบภาพขึ้นดำ3รอบ
อืม
รูป3ตอนนั้นอ๋ออยู่ประชุมอยู่กับแม่อยู่แบบเฮ้ยนั่นหน่องดำอีกแล้วดำแบบหน้าจอดำเลยโอ้แต่ขึ้นแคปชั่นเลยทุกอย่างนะจนเราแบบคุณตา ดูแล้วว่ารูปนี้หล่อไม่เยิน รูปโอเคถ่ายเฉียงไม่เห็นหน้าเพราะคุณแกมีแผลบนหน้านิดนึงอะ
อืม
รูปโอเคลงได้คุณตาหนูว่ามันโอเคแล้วจิ้มผ่าน
อ่า
โอ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแต่หลังจากนั้นมาแหวนเองก็ฝันถึงแต่ว่าไม่ได้เจอแต่คิดว่าอาจจะนะอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณอาจจะมาหาลูกชายแหวน
อ่า
อื
หาหลานเหลนสิเหลนก็แบบอยู่ดีๆนางก็จะโอ๊ยคุยกับใครก็ไม่รู้
ม
อืม
นางแบบเหมือนเล่นแบบแม่ซื้ออ่ะเราก็เลยเอ๊ะหรือเป็นธรรมชาติของเด็ก
อืม
หรือยังไงแต่เขาแบบเหมือนมองแล้วก็พยายามจะเล่นกับใครคนนึงอย่างเป็นตุเป็นตะแบบเหมือนมีคนคนนี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
เออ
เล่นคนเดียวไปก่อนนะลูก
อ่ะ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 
แบบว่าเชิญอยากเล่นเลยเล่นเลยแม่เขาแวบก่อนแม่กลัวอะไรอย่างงี้ก็เลยอันนี้เราไม่รู้นะแต่เราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมีใครมาหาเขาอ่ะ
อืม
ถามที่คุณยายนิดนึงว่าอย่างคุณยายเขายังมีความเศร้าความอะไรได้เห็นไหมครับ
คุณยายเหรอคะ
เขายังบ่นอะไรอยู่เลย
แกกำลังใจดีนะเวลาแบบไปหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีแบบพอเราใช้ชีวิตของเราอ่ะบางทีมันก็ลืมๆบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเวลาไปประชุมเรื่องงานศพหรืออะไรอย่างเงี้ยแกก็จะยิ้มแย้มแบบต้อนรับแขกที่มาเพราะเราจะไปประชุมที่บ้านคุณตา
อ่า
ก็กำลังใจดีกว่าที่คิดเยอะเราก็ลูกหลานเราก็สบายใจเพราะทีแรกเป็นห่วงคุณยายมากกลัวแกจะเศร้ากลัวแกจะอยู่ไม่ได้กลัวอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรา
ใช่
worry ที่สุดตอนช่วงงานศพเนี่ยมันก็สบายใจไปหน่อยละ
อืม
ก็ยังบอกว่าพอคุณตาเผาเสร็จจะเอาอัฐิไปไว้ที่บ้านอาจจะสักอาทิตย์นึงยายก็จะมาไว้ที่บ้านเหรอบอกก็จะได้อยู่ด้วยกันก่อนไงคะคุณตาน่าจะอยากกลับบ้านอะไรอย่างงี้ก็โอ้ก็ได้ก็ได้เราเอา
อืม
สงสัยกลัว อะไรอย่างงี้ค่ะกลายเป็นกลัวไปเลยตลกดี
อ่ะ อ่ะ อย่างงานวันที่1ตอนนี้หลานๆเองเตรียมขนาดไหนบ้าง
โหก็ยังเตรียมอยู่อ่ะนี่ก็แหวนอยู่เม็กซิโกก็ยังต้องประชุมโทรคุยงานเตรียมกันตลอดเพราะก็ค่อนข้างจะขั้นตอนเยอะแล้วก็มีเสด็จด้วยนะคะก็เนี่ยเมื่อกี้ก็ยังคุยว่าวงดนตรีจะตั้งตรงไหนอะไรยังไงเพราะว่ามันก็จะมีพิธีการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าศิลปินมาเยอะมาก
ใช่ศิลปินมาเยอะแล้วก็มีคุณอาจารย์นรอัตที่เป็นวง VSO Bangkok Symphony Orchestra ก็จะมาที่เล่นคอนเสิร์ตคุณตาตลอดก็จะมาบรรเลงให้อะไรให้อะไรอย่างงี้ทีแรกก็จะแบบมีนักร้องซึ่งต้องขอบคุณนักร้องทุกท่านมากเลยนะคะที่ทีแรกแหวนติดต่อไปนี่ทุกคนแบบอยากมาร้องกันหมดแต่ทีนี้ปัญหาคือ list นักร้องที่อยากมาร้องในงานประมาณ30คนได้มันเยอะมากแล้วคือช่วงเวลาเราจำกัดเพราะมีเสด็จเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะร้องได้แค่สั้นๆแล้วกลัวเดี๋ยวคนนี้ร้องคนนั้นไม่ร้องเดี๋ยวจะน้อยใจกันก็เลยจะเป็นเน้นบรรเลงแต่ว่าก็จะมีเป็นแบบชรินอินคอนเสิร์ตไม่ใช่ชรินอินคอนเสิร์ตเป็นชมรมคนรักคนชรินค่ะก็จะมาเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรกันก่อนในวันงานสวดคืนสุดท้ายวันที่30ค่ะแต่วันที่1จะเป็นเน้นบรรเลงแต่ว่าไม่แน่ว่าหลังจากท่านเสด็จกลับแล้วอาจจะแบบมีมินิคอนเสิร์ตหรืออะไรเดี๋ยวอาจจะต้องดูอีกทีแต่ว่าช่วงก่อนพิธีการเนี่ยก็ทีแรกจะมีเป็นคอนเสิร์ตเป็น
อ่า
tribute ชรินแบบโอ้นักร้องแบบเบอร์ใหญ่ของวงการมากมายให้เกียรติมากๆเลยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องไว้ทีหลังหรือว่าเดี๋ยวอาจจะดูภาพการอีกทีเพราะว่าจริงๆปีหน้าเนี่ยก็มีคุยกับอบอยถกลเกียรตินะคะว่าจะทำคอนเสิร์ต tribute ให้คุณตาแล้วก็เป็นการกุศลก็น่าจะยิ่งใหญ่แล้วก็มีนักร้องที่จะมาร่วมเยอะมาก
อันนี้จะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ครับคอนเสิร์ตนี้
ต้นปีหน้าเนี่ยค่ะก็มีการคุยโปรเจกต์กันไว้แล้วว่าอยากจะให้เป็นคอนเสิร์ต tribute ใหญ่เลยของคุณตาแล้วก็ จะนำรายได้มอบให้การกุศลค่ะแล้วก็ทางอบอยถกลเกียรติก็จะมาร่วมจัดเป็นผู้จัดให้ค่ะ
เป็นไงบ้างคะหวาย
ไหวต้องลองแน่นอน
เตรียม
หวายจะโชว์สัก <laughs> ไฟ
ไฟบังคับ
ต้อง
บังคับด้วย
ลองลองด้วยกันลองด้วยกันค่ะลองด้วยกันก็หวังว่า จะได้ร้องเพลงคุณตาเพราะว่าที่จริงแล้วเราไม่ค่อยได้มีโอกาสร้องเพลงคุณตาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่อยากทำแล้วก็นานๆทีจะได้ทำก็หวังว่าเราคงจะได้ฟังกันนะคะ
ใช่
แล้วฝากถึงแฟนๆคุณตาเลยที่แบบว่าที่ว่าคุณตาหายแล้วจนแบบยังจดจำและยังระลึกถึงคุณตาเสมออย่างเงี้ยแฟนๆทุกคน
ฝากถึงแฟนๆใช่ไหมคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆคุณตาทุกคนเลยคือความน่ารักเนี่ยตอนช่วงงานศพที่ผ่านมาแฟนๆคุณตาคือแบบเห็นเลยว่าพลังความรักเขาแบบยิ่งใหญ่มากงานศพเนี่ยคือเราจัดกันเองแบบไม่ได้จ้างออร์แกไนซ์ไม่ได้อะไรเลยแต่ทีมคือแฟนคลับขอเอานั่นมาช่วยได้ไหมขอเอานี่มาช่วยทุกคนพยายามอยากจะมาช่วยอยากจะทำให้แบบว่าอาจารย์คุณครูครูเพลงครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นได้ถึงพลังความรักเลยแล้วก็อย่างช่วงงานเผาเนี่ยก็แบบมีแฟนคลับตอนที่เรายังไม่ได้สรุปวันไม่อะไรเนี่ยโทรเข้ามาจะแบบวันไหนอะไรยังไงคืออยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็คือจะบินมา อยากจะมาร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนถามหมดเลยมีอะไรช่วยอะไรยังไงบอกเลยนะคะอะไรเงี้ยเราแบบเห็นแล้วแบบแกเป็นตำนานอ่ะคนรักแกเยอะมากเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเลยเนี่ยช่วยกันสืบสานเพลงชรินไปยาวๆเราไม่อยากจะให้บทเพลงลูกกรุงที่แบบไพเราะแล้วก็ทรงคุณค่าเนี่ยจากไปพร้อมกับคุณตาก็เราทุกคนก็อยากจะช่วยรณรงค์แล้วก็อยากจะฝากแฟนคลับทุกคนของคุณตาทุกท่านนะคะช่วยกันรณรงค์รักษาเพลงลูกกรุงไว้ให้อยู่นานๆด้วยค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อายนักข่าวมาก